สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีนะจ้า ช่วงนี้ก็อากาศดีทุกมื้อนะจ๊ะ ก็คือร้อนทุกมื้อจ้าพี่น้อง อุณหภูมิก็แตะ สามสิบ องศาเลย ช่วงเช้าๆอยู่ก็สิเข้าสวน มื้อนี้ตอนเช้าพาจินกับกายาออกไปย่างนะจ๊ะ ส่วนสามหนุ่มคุณสามีพี่ก้าวน้องมิกกี้พากันไปตัดผมใหม่เพื่อที่จะกลับเมืองไทยกันจ้า ฝรั่งน้อยกับพี่ก้าวก็ตื่นเต้นคักจ้าสิได้กลับเมืองไทยแล้วก็เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตของฝรั่งน้อยแล้วก็กลับเมืองไทยครั้งแรกนะจ้า หยุดยางแป๊บหนึ่งกะกลับบ้านจ้าพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้หน้าบ้านพ่อปู่นะคะ ก็จะมีหลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นดอกลาเวนเดอร์นะจ๊ะ ส่วนยุก็ดีใจนะจ๊ะสิได้กลับบ้านไปหาแม่ไปหาครอบครัวนะจ๊ะ ถึงสิเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ยังดีที่ได้กลับบ้านเฮานะจ๊ะ กลับมาฮอดบ้านอยู่ก็สิมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ หลังช่วงที่สามหนุ่มยังบ่ทันกลับบ้านนะจ๊ะ ช่วงเช้าๆล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้า แล้วก็เติมด้วยเซรั่มชิสุของ The Best แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดนะจ๊ะ แดดแห้งเวอร์พี่น้องจ้า ครีมกันแดดของ The Best มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก บำรุงพร้อมปกป้องผิวจากแสงแดด ห้าสิบ เท่า เป็นกันแดดเนื้อ smooth เกลี่ยง่ายบ่เหนียวเหนอะหนะนะจ๊ะ บำรุงพร้อมปกป้องในขั้นตอนเดียวนะจ๊ะ สนใจกาทักข้อความเพจตามลิงก์ที่อยู่ให้ไว้นะนะจ๊ะ เพราะว่าคันทักมาหาอยู่อยู่จะตอบช้าแน่เนาะจ้าพี่น้อง แต่ถ้าทักข้อความเพจก็สิมีแอดมินคอยรับออเดอร์อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวแล้วก็เข้าสวนกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปเก็บผักมาเฮ็ดกับข้าวเที่ยงนะจ๊ะ ช่วงนี้ต้องพยายามกินผักในสวนก่อนนะจ๊ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็บ่ไปซื้อแล้ว สิพยายามเคลียร์ตู้เย็นแล้วก็เก็บผักในสวนมากินจ้า เพราะว่าช่วงเนี้ยผักออกหลายคักจ้า ก็มีหลายๆคนก็อาจสิบ่เข้าใจว่าเออเป็นหยังคือกลับมาบ้านมาน้อยมื้อแท้ ดนๆกลับมาทีนึงนะจ๊ะ เวลาเรากลับบ้านเราต้องฝากจินกับกายาไว้กับปู่กับย่าเนาะจ้ะ ซึ่งถ้าเอาไปฝากบ้านหมาหรือฝากจ้างเขาเลี้ยงก็สิแพงอีกนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมต่างๆ ทุกอย่างสามีเป็นคนจ่ายแล้วมันก็มันมันก็บ่แม่นน้อยๆแหมจ้าพี่น้องมันก็เยอะเหมือนกันเฮาก็มีเงินสำรองไปจุดนี้แค่นี้เนาะจ้ะถ้าเกิดว่าเฮาอยู่โดนเฮาก็บ่อยากผลักภาระให้จินกับกายาให้ปู่กับย่าเนาะจ้ะเพราะว่า เพื่อนคุณสามีก็ต้องมาพาจินกับกายาออกหยังคือเก่าเฮาก็มีสวนมีบ้านอยู่นี่คือกันเฮาก็เลยว่าเออสองอาทิตย์ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีก็ ดีกว่าบ่ได้กลับเนาะจ้ะก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านทักข้อความมาเออน้องยูมาถึงเมืองไทยมื้อใดพี่อยากเลี้ยงต้อนรับจั่งซั้นจั่งซี้ยูขอบคุณน้ำใจหลายๆเด้อจ้ะยูก็อยากไปพ้อไปเจอ เอฟ ซี คือกันนะจ๊ะแต่เพียงแต่ว่าเวลาของยูมันมีจำกัดนะจ๊ะเฮาก็กลับทั้งหมดกันห้าคนนะจ๊ะฝรั่งน้อยอยู่พี่ก้าวคุณสามีแล้วก็หลานชายคุณสามีอีกคนหนึ่งนะจ๊ะเฮาก็สิใช้เวลาอยู่กรุงเทพแล้วก็พาคุณสามีกับหลานชายไปเบิ่งรอบๆกรุงเทพไปเที่ยวแถวๆละแวกกรุงเทพนะจ๊ะแล้วก็จะกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดนะจ๊ะ หลังจากกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดก็สิพากันไปเที่ยวกระบี่เนาะจ๊ะอยู่กระบี่หลังจากนั้นก็บินกลับมากรุงเทพมาอยู่กรุงเทพจักมื้อสองมื้อแล้วก็ ซื้อของกลับ มาอยู่ออสเตรียคือเก่าเนาะจ๊ะก็ประมาณนี้เนาะจ๊ะ plan คร่าวๆซึ่งระหว่างที่อยู่นั่นอยู่ก็ต้องไปอยู่ก็อยากไปเฮ็ดธุระกับของให้มันเสร็จเรียบร้อยบางธุระเรื่องเอกสงเอกสาร มันก็ยังบ่เรียบร้อยอยู่ก็อยากไปจัดการสะสางให้เรียบร้อยเนาะจ้ะมื้อนี้อยู่ก็เฮ็ดกับข้าวง่ายๆผัดผักบุ้งไข่เจียวเนาะจ้ะนี่จ้าหลังคาใหม่ฝรั่งน้อยไปตัดผมสั้นมาแล้ว ไปเมืองไทยอยากไปนั่งรถไฟฟ้ากับรถใต้ดินว่าซั่นจ้ามื้อนี้ก็อากาศร้อนแรงจ้าเฮาก็อยู่กันแต่นอกบ้านในสวนนะจ้าถ้าอยู่ในสวนในร่มนี่ก็ สิเย็นแหน่จักหน่อยในบ้านก็ปิดหน้าต่างปิดประตูหมดเลยจ้ามืดตึ๊ดตื๋อเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักอือเนาะจ้าบักอือหรือว่าฟักทองกำลังออกลูก ตะเปาะตะแปะเนาะจ้ากลับมาจากเมืองไทยก็คงจะ ใหญ่พอได้กินน่ะเนาะจ้าองุ่นของเฮาก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้าตรงนี้ก็จะเป็นบักถั่วที่อยู่เว้าให้พี่น้องฟังเมื่อวานนะจ้านี่กำลังงามเลยนะคะ ช่วงที่บ่อยู่พ่อปู่กับแม่ย่าก็สิเป็นคนมาหดผักหดสวนเบิ่งหมาให้เนาะจ้าปู่กับย่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะจ้าเพิ่นบ่สามารถพาจินกับกายาไปย่างไกลๆได้ ก็สิมีเพื่อนเพื่อนคุณสามีที่ทำงานเนาะจ้ามาพาไปย่างมื้อนั้นมื้อนี้ประมาณนี้ล่ะจ้าตกแลงมาอยู่ก็สิมาเด็ดต้นองุ่นไม้องุ่นออกนิดนึงนะจ้าเขายาวบักคักล่ะคุณสามีว่าเธอมาเด็ดออกเธอรู้บ่ว่าเด็ดจั่งใดว่าซั่นอยู่ก็บอกอยู่รู้เพราะว่าปู่สอนอยู่แล้วว่าเด็ดจั่งใดเนาะจ้าเพราะว่าถ้าเด็ดผิดหรือตัดแต่งกิ่งผิดนี่ องุ่นเขาสิบ่ออกลูกเลยนะจ้าพี่น้องว่าตอนนี้ก็ช่วงประมาณหกโมงแลงนะจ้าอากาศก็สิ เริ่มเย็นมาจักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะที่หน้าก็คงมีวิดีโอที่เจอกันอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ